สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณนานะคะ คุณนาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณนาจะมาทบทวนบทเรียนนะคะ เพราะเราจะใกล้สอบกันแล้ว เด็กๆอยากรู้ไหมว่าเราคุณนาจะมาทบทวนเรื่องอะไร ไปติดตามกันเลยนะคะ เช่นเคยนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่อไป เรามารู้ก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้นั้น เด็กๆเรียนแล้วเด็กๆจะได้อะไร แล้วคลิปวิดีโอนี้เป็นการทบทวนความรู้นะคะ นั่นหมายถึงว่าเด็กๆสามารถบอกถึงสาระสำคัญของการเรียนรู้ที่ผ่านมาได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถแยกความหมายของแต่ละเรื่องที่เรียนผ่านมาได้ถูกต้อง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำงานและส่งงานตรงเวลา อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งถ้าเรียนแล้วมีงานเด็กๆก็ต้องทำส่งให้ตรงเวลาด้วยนะคะ แล้วเรื่องที่คุณนาจะทบทวนก็คือบทอาขยานกาดำนะคะ เด็กๆ บทอาขยานกาดำทำไมเราต้องทบทวน เพราะเป็นบทอาขยานที่เด็กๆป.2 จะต้องท่องในระยะเวลา1ปีการศึกษานะคะ กาหรือกาดำ เด็กๆเรียนรู้ไปแล้วนะคะ กาเป็นชื่อของนกชนิดหนึ่งพบเห็นได้หลายถิ่นของโลกและในประเทศไทย เสียงร้องกากาน่าจะเป็นที่มาของการเรียกชื่อว่ากา และยังนิยมเรียกว่าอีกาหรือกาดำตามสีขน คนไทยคงติดตา ขนสีดำสนิทของกา จนกล่าวเป็นสำนวนเปรียบเทียบคนใจดำว่าใจดำเหมือนอีกา กาสามารถสื่อสารทำท่าทางทำเสียงร้องได้แตกต่างตามที่ต้องการ และเลียนเสียงคำพูดได้ดี ไม่แพ้นกขุนทองเลยนะคะ แต่คนไม่นิยมเอามาเลี้ยงนะคะเด็กๆ บทอาขยานกาดำนะคะ เด็กๆ เด็กๆคงท่องกันได้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นบทอาขยานนะ และอาจจะต้องออกข้อสอบด้วยนะคะ เด็กๆ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชเชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกื่อนกุ้มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกะไรหนา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย อาขยานกาดำนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องท่องให้ได้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูทำนองเป็นทำนองกาดำหรือทำนองเสนาะกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กมาฟังบทอาขยานกาดำพร้อมๆกันเลยนะคะ และท่องตามด้วยนะลูก
บทอาขยาน กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เยื่อเพื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม ร้อมรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนัง การเพื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย
เป็นไงคะเด็กๆพร้อมไหมไปฝึกอ่านฝึกท่องเยอะๆกันนะคะ เด็กๆคะนอกจากจะมีบทอาขยานกาดำแล้วยังมีบทดอกสร้อยที่เกี่ยวกับกาอีกนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดอกเอ๋ยดอกสร้อย ทุกบาทบทเรียงร้อยเลิศล้ำค่า กาเอ๋ยกาดำดั่งตำรา เปี่ยมน้ำใจหนักหนาหนอกาดำ กรดอกสร้อยมีเอ๋ยในวรรคแรก สัมผัสแทรกสรรคารมช่างคมขำ ครบแปดวรรคจบพจน์บทลำนำ อย่าลืมคำสุดท้าย ให้ใช้เอ่ย เห็นไหมคะ มีเอ๋ยกับเอ่ยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะวรรคแรกจะมีเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ่ยนะคะ ทบทวนเรื่องกาดำจบไปแล้วนะคะเด็กๆในภาระงานในคลิปวิดีโอนี้ ให้ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด และทุกครั้งที่ทำก่อนทำงานเด็กๆต้องเขียนอะไรก่อน ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็วันที่นะคะ คำสั่งให้นักเรียนเลือกคำว่าอยากเป็นเพื่อนกับคนใจแบบไหน โดยระบายสีลงในคำคำนั้น สีใดก็ได้ยกเว้นสีดำนะคะ ที่ไม่ให้เป็นสีดำเพราะว่าถ้าใช้สีดำแล้วมันจะไปทับรอยดินสอนะคะ เด็กๆ เด็กๆฟังนะคะ ต้องเขียนทุกคำที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ ลงในหน้ากระดาษเลย แล้วก็เว้นช่องว่างคำด้วย ทุกคำนะคะ ให้เขียนให้ครบทุกคำก่อน แล้วค่อยเอาสีมาระบาย อย่างเช่น เด็กๆอยากเป็นเพื่อนกับคนอะไรใจดี เด็กๆก็เอาสีชมพูมาระบายตรงคำว่าใจดี ใจร้ายเอาไหม ไม่เอาผ่านไป ใจกรุณาเอาไหม เอาก็ระบายสี เข้าใจยังคะ ทุกเขียนทุกคำนะคะ แล้วค่อยระบายสี ไม่ได้เลือกคำใดคำหนึ่งแล้วเขียนลงไปนะคะ ให้เขียนให้ครบทุกคำนะคะ จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 คำ เขียนให้ครบ 20 คำแล้ว เอาสีมาระบายว่าเด็กๆอยากมีเพื่อนใจแบบไหนนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์อัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะ การทบทวนในครั้งนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ เราใกล้จะสอบแล้ว เด็กๆต้องอ่านหนังสือเยอะๆ แล้วเราจะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพด้วย